เช้านี้เราก็ได้ ทำวัดเช้ากสาธยายมนต์ก็เรื่องของโพชฌงค์เจ็ดซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในการประกอบความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่ทุกหมวดนะ ที่ท่านนำมา เรียงไว้ล้วนแต่เป็นส่วนที่สนับสนุน กำลังของการ เจริญสติ ให้มีกำลังขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าอินทรีย์พละเรียกพละ เป็นอินทรีย์เป็นพละทำให้มีกำลัง เหมือนกับยาบำรุงร่างกายทุกตัวเนี่ยเป็นส่วนสนับสนุนให้ร่างกายมีกำลังมีภูมิต้านทานสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีทั้งป้องกันมีทั้งรักษาคุ้มกันไอ้ตัวส่วนประกอบสมปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเป็นตัวสนับสนุนสติปัฏฐานสี่ให้เข้มแข็งได้ทั้งหมด แต่สนับสนุนอย่างไร ในภาคปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจตรงนั้น แต่ในภาคปฏิบัติแล้วเราระลึกไม่ได้ว่าไอ้ตัว คุณธรรมต่างๆที่ว่าสนับสนุนสติปัฏฐานสี่มันสนับสนุนอย่างไร ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจกันบ่อยๆเพื่อเราจะได้นำมาใช้ได้ถูกเหมือนเรามียาบำรุงตั้งหลายขนาดแต่บางวันก็กินบางวันก็ไม่ได้กินเพราะระลึกไม่ได้ลืม เรียกว่ากินไม่ครบตามเวลาบางกินไม่ครบตามจำนวนเขาบางแล้วก็บอกว่ายานี่ไม่ดีหรือ ดีไม่มากเพราะเราไม่ทำตามกติกาหรือตาม หลักที่เขาบอกไว้ว่า วันหนึ่งต้องกินเท่าไหร่กินอย่างไรเนี่ยธรรมะก็เหมือนกันถ้าเราปฏิบัติไม่ครบถ้วนตามที่ ท่านกำหนดไว้ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างหรือไม่ได้ผลเลย เนี่ยหลักการอันเดียวกันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนทีนี้เรามาดูโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยมันเป็นตัวยากำลังของสติได้อย่างไร ว่าเป็นหมวดเป็นองค์สำคัญถือว่าเป็นโพชฌงค์ว่าองค์แห่งการรู้ธรรมองค์แห่งการเข้าใจธรรม องค์แห่งการเห็นธรรมองค์แห่งการบรรลุธรรมเราโพชฌงค์ เนี่ยองค์ประกอบที่จะให้เข้าถึงสัจธรรมเนี่ย7ประการ ประการที่หนึ่งคือองค์แห่งความรู้แจ้งคือความระลึกได้การระลึกได้นี้ดังได้กล่าวเสมอว่าให้หมายถึงตัวรู้สึกตัวในปัจจุบัน สติที่เป็นสติปัฏฐานที่จะนำไปสู่การ ชำระกิเลสเนี่ยต้องเป็นสติที่เป็นปัจจุบันไม่ใช่สติอดีตหรือสติอนาคต สติอดีตอนาคตก็มีเช่นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงคุณงามความดีคุณของเทวดาคุณศีลคุณธรรมเนี่ยระลึกได้เป็นสติเหมือนกันแต่มันเป็นสติที่เป็น อดีต คือหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นผ่านไปแล้วคอยระลึกถึงก็ดีเหมือนกันเพื่อระลึกได้เพื่อจะเป็นกำลังสนับสนุนกำลังใจในช่วงไหนที่เราปฏิบัติไปแล้วมันเกิดอ่อนกำลังใจไม่มีกำลังใจก็ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงคุณ ของ บิดามารดาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ระลึกถึงคุณศีลคุณธรรมระลึกถึงคุณพระนิพพานแม้แต่ทาง อานาปานสติก็ระลึกถึงลมหายใจนี่ก็เหมือนกันก็เป็นตัวที่จะสนับสนุน แต่ยังไม่ใช่องค์ปัจจุบันโดยตรงแต่องค์ปัจจุบันโดยตรงก็คือตัวสติปัฏฐานทั้งสี่ การที่เราระลึกถึงความ ดีความไม่ดี ล้วนที่เป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมาทางนั้น สมมุติว่าเมื่อคืนเนี่ยเราฝันไม่ดีเนี่ยถ้าเรามานั่งระลึกถึงตอนนี้ มันก็จะเป็นสติที่เป็นไปในอดีตแล้วเฮ้ยเมื่อคืนแล้วทำไมฝันไม่ดีฝันอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรมันก็ระลึกนึกคิด บางทีไอ้ตัวระลึกนั้นกลายไปเป็นตัวสังขารไปเลย เพราะระลึกไปแล้วมันเตลิดแต่เพียงระลึกว่าเรา ฝันเรื่องอะไรเรารู้สึกหลังอะไรเนี่ยก็พอเป็นสติได้แต่ถ้ามีการวิตกวิจารณ์มีการปรุงแต่งต่ออันนี้มันก็จะเป็นจิตสังขารละมันไม่ใช่ สติละ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบเหล่านี้มันอยู่ใกล้ๆกันบางทีเราตั้งใจระลึกลำดับเหตุการณ์เป็นสติ พอลำดับไปลำดับมามัน เกินจำเป็นกลายเป็นเรื่องของวิตกวิจารณ์กลายเป็นเรื่องของ จิตสังขารไป นั้นเองท่านจึงตัดความเสี่ยง ว่าการระลึกอย่างนั้นสติอย่างนั้นมันจะกลายเป็นตัวจิตสังขารไปท่านก็ตัดความเสี่ยงให้มาอยู่ปัจจุบันอย่างเดียวซะอดีตก็ดีไม่ดีก็ผ่านไปแล้วฝันจะดีไม่ดีมันก็ผ่านไปแล้ว มันเป็นความดีความชั่วของอนาคตหรือความดีความชั่วของอดีตไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่มีสติในปัจจุบันเราก็จะดึงเอาความดีความชั่วที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตมาระลึกในปัจจุบันอีกมาคิดอีกซ้ำลงไปอีก สติปัฏฐานก็อ่อนกำลังละ เพราะได้คำว่าสติสัมโพชฌงค์คือองค์การรู้แจ้งคือสติ คือให้รู้ ว่าสติที่จะทำให้เกิดความรู้แจ้งได้ต้องเป็นองค์สติของปัจจุบัน นะ แต่การระลึกถึงอดีตอนาคต ที่มีความ จำเป็นที่ต้องระลึก จำเป็นจะต้องระลึก เพื่อเป็นส่วนประกอบและส่วนเตือนสติว่าอดีตที่เราทำไปอย่างนั้นมันไม่ดีเราจะไม่ทำอีก หรืออดีตอะไรที่เราทำไปดีแล้วจะพยายามทำให้มากขึ้น ลักษณะระลึกเพื่อที่จะเป็นสนับสนุนตัวปัจจุบันให้เข้มแข็งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็น สติที่เป็นญาณ เป็นญาณปัญญาไม่ใช่จิตสังขาร คือระลึกเพื่อที่จะ ปรับปรุงปัจจุบันให้ดีขึ้นอดีตก็ละไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาแต่มาสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าขณะนี้ มันก็ชำระไปได้เหมือนเราเห็น ถ้วยชามมันเปื้อนนะ แต่ความเปื้อนของถ้วยชามมันเป็นอดีตไปมันเปื้อนมาแต่อดีตนั้นที่เรากินแล้วไม่ได้ล้างแล้วมันก็เปื้อนค้างอยู่พอมาปัจจุบันเราก็มาทำความสะอาดมัน พอทำความสะอาดถ้วยก็สะอาด ปัจจุบันนี้มันสะอาดแล้วมันไม่ได้สกปรกแล้ว แต่ในแง่ของจิตเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแบบล้างถ้วยแม้แต่ระลึกอยู่ว่า ปัจจุบัน มันรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ถ้าหากว่าเราระลึกถูกตรง มันก็เหมือนเราล้างถ้วยได้สะอาดระลึกไม่ถูกระลึกไม่ตรงหมายถึงระลึกสติเป็นอดีตบ้างสติเป็นอนาคตบ้าง มันก็ยังเหมือนถ้วยไม่ได้ล้างอยู่ดี นะเพราะระลึกไม่ตรงเหตุเพราะนั้นสติที่เป็นสัมโพชฌงค์เป็นสติที่ตรงเหตุปัจจุบัน เราก็คอยมาระลึกถึงปัจจุบัน แต่สติที่เป็นปัจจุบันคือเรากำลังรู้เนี่ยมันก็ พอระลึกถึงสติปัจจุบันปั๊บองค์ที่สองมันตามมาเลยคือองค์ของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์แห่งการรู้แจ้งทีนี้แต่ละองค์ท่านกำหนดให้ระลึกไว้สี่ลักษณะ อย่างที่เป็นปัจจุบันได้นะหนึ่งให้รู้ว่าสติ คือองค์แห่งการรู้แจ้งคือความระลึกได้นี่ มีอยู่หรือไม่มีเรียกว่ามันมีอยู่ก็ให้รู้ไม่มีก็ให้รู้ขณะนี้ความรู้สึกตัวของเรามีอยู่ไม่มี ประการที่สามนอกจากมีและไม่มีสองประการประการที่สาม มันเกิดขึ้นอย่างไร ที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่ยังไม่มีเนี่ยมันเพิ่งมีขึ้นมันมีขึ้นมาได้อย่างไร ให้รู้ ถ้ายังไม่เกิดก็ให้รู้ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ให้รู้ ประการที่สี่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจะให้มันเต็มให้มันบริบูรณ์ให้มัน มีอยู่ต่อไปได้อย่างไรเนี่ยให้ระลึกอยู่อย่างนี้ไม่ว่าตัวไหนก็ตามคุณธรรมตัวไหน สมมุติว่าสมาธิเนี่ย เรามาสำรวจดูว่าเรามีหรือไม่มีขณะนี้ ถ้ารู้ว่ามันมีมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นแล้วจะทำให้มันบริบูรณ์ได้อย่างไร ให้ระลึกอยู่อย่างนี้ อย่างความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะนี้เรารู้ว่า เรามีอยู่แล้วก็เป็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของปัจจุบัน เป็นความระลึกของในปัจจุบันเป็นสติที่เป็นปัจจุบันไม่ใช่อดีต รู้ว่ามันมีแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะ ต้องรู้ด้วยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นด้วยองค์ของวิริยะเนี่ยวิริยะก็ตามมาเลยเห็นไหมที่มันเกิดขึ้นเพราะมีวิริยะคือภาคเพียร ภาคเพียรทำ พอตัวหนึ่งมาตัวอื่นมันก็มาหมดนะโพชฌงค์ถ้ามันมาถูกต้องตัวอื่นมันก็มาหมด แต่ถ้ามันมาไม่ถูกต้องตัวอื่นก็ไม่มาเหมือนกันถ้ามันหลุด ตัวแรกตัวหลังก็หลุดหมดถ้ามันติดตัวแรกตัว หลังก็ติดหมดเหมือนขบวนรถไฟอ่ะสมมติมันมี7โบกี้เนี่ยโบกี้แรกคือหัวขบวนของมันอ่ะถ้ามันวิ่งไปตามรางอีก7ขบวน6ขบวนก็วิ่งตามกันแต่ถ้าอะไรไอ้ขบวนหน้ามันตกรางนะ ถึง6ขบวนมันไม่ตกมันก็ไปไม่ได้เพราะที่ไอ้6ขบวนมันจะไปได้เพราะอาศัยขบวนแรกไอ้ขบวนแรกตกรางไอ้6ขบวน ก็ไม่ใช่ถึงจะไม่ตกก็ไปไม่ได้ละ หรือเปรียบเสมือนยางรถ4ล้อนี่นะ4ข้างเนี่ย ถ้ายางใดยางหนึ่งแตกนะอีก3ยางมันจะดีขนาดไหนมันก็ไปไม่ได้นะมันต้องพอหยุดด้วยกันหมดเลย ในโพชฌงค์7เหมือนกันถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันสมบูรณ์อีก6ตัวก็เกิดขึ้นโดยปริยาย ถ้าตัวแรกมันหลุดนะตัวแรกมันตกรางอีก6ตัวมันก็ตกไปด้วย ถ้าตัวสติมันขาดมันไม่มีอีก6ตัวก็ไม่ตามมา หรือไอ้ตัวแรกมันไม่สมบูรณ์มันเป็นอดีตไอ้ตัว6ตัวก็พลอยเป็นอดีตไปด้วยพอมันเฉเอานอกทางไอ้6ขบวนก็เฉไปด้วยเพราะว่ามันพ่วงกันอยู่อันนี้คือองค์ของโพชฌงค์ ทีนี้ในส่วนของสติที่เป็นปัจจุบัน เราจะดำรงมันไว้อย่างไรเนี่ยก็ต้องมาพิจารณา ไอ้ตัวที่จะทำให้สติปัจจุบันขาดหรือตกขบวนตกรางเนี่ยมันตกได้อย่างไร คือตกไปสู่อดีตบ้างตกไปสู่อนาคตบ้างเรียกว่ารถไฟตกรางมันก็ขึ้นไม่ได้แล้วมันก็ไปไม่ได้มันก็อยู่เดียวแค่นั้นนะ บางทีเรานั่งเจริญสติอยู่ดีๆคิดไปหาแม่ใหญ่นั่นหน่อยนะ สติตามไม่ทันไปแล้วตกรางรถเฉไปแล้วพอเจริญสติไปสักพักโอ้งานนั้นยังทำไม่เสร็จ ลุกไปทำงานนั้นเลยตกรางอีกแล้ววันละตกตั้งหลายครั้งขบวนมันถึงไม่ไปถึงไหนสักทีไงสมมติจากนี้ไปกรุงเทพเนี่ยเอาไปถึงเด่นชัยตกรางอีกแล้ว อ้าวงัดขึ้นรางก็จะเข็นขึ้นรางได้ ต้องอาศัยรถยกอาศัยพนักงานโอ้เดือดร้อนหลายฝ่าย เอาพอขึ้นได้แล้ว ซ่อมไม่ดีนะเอาตกอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงกรุงเทพสักที นะเหมือนกันนะคนที่เจริญสติมาแต่ดลแต่ใดแต่นานแล้วเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยมันไม่ถึงจุดหมายปลายทางไปไม่ถึงพระนิพพานสักทีเพราะมันปัวไปตกรางนะสาเหตุก็ใหญ่ๆก็คือหนึ่ง ขับไม่ดี สองไอ้ล้อที่ต่อเนื่องกับรถมันนะขันน็อตไม่แน่น สามไอ้รางที่วิ่งอยู่เนี่ย มันวางอยู่บนหมอนมันไม่ค่อยได้ตอกตะปูหรือตะปูมันหลุดไม่ค่อยได้สำรวจสี่อุบัติเหตุเพราะบางทีมันมีไอ้ทางรถไฟมันมีทางอื่นข้ามด้วยใช่ไหม พอวิ่งเต็มที่ไอ้รถคันนั้นมันก็มา บางทีเนี่ยเรานั่งรถกรุงเทพใช่ไหม คาทางรถไฟอยู่อ่ะมันไปไม่ได้รถติดเข้าไปข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างหลังก็ถอยไม่ได้ไอ้รถไฟก็จะมานี่วุ่นเลยนะอันนี้สาเหตุที่มันจะช้าเนี่ยหรือบางทีไปถึงมันก็มันช้าก็รถไฟเลทประจำเลยเหมือนกันนะจะออกจากนู่น 7 โมงมาถึงนี่10 โมงเช้ามันโอ้โหไปเที่ยงถึงจะมาอย่างเงี้ยเห็นไหม การเจริญสติการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเพราะเราต้องอาศัยว่ารู้ว่าองค์ประกอบที่จะมาทำให้สติมาเดินช้าเนี่ยอะไรหนึ่ง ล้อมันหลวมเสียเองเราไม่เคยขันน็อตคือหมายความว่าไอ้การประกอบความเพียรของเรามันหลวม ทำทำหยุดหยุดมันหลุดเรื่อยน็อตมันหลวมเราไม่เคยขันน็อตตัวเองประการที่สองก็คือคนขับ รถมันจะไปไม่ไปอยู่ที่คนขับ เจริญสติเจริญหรือไม่เจริญอยู่ที่จิตของเราจิตเป็นเสมือนคนขับเราจะบังคับจิตของเราได้แค่ไหนถ้าจิตของเราเกเรบ่อยๆขับไปหน่อยก็เดี๋ยวแวะกินเหล้าก่อนขับไปหน่อยเดี๋ยวแวะบ้านแฟนก่อน ขับไปหน่อยก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลย หรือบางทีคนขับมันขับไม่ดีพาตกรางอย่างนี้ก็บ่อยนะ น่าจะเห็นว่าองค์ประกอบหลายอย่างที่เป็นอุปสรรค เขาก็เรียกว่านิวรณ์ นิวรธรรมอย่างน้อย5ประการเป็นอุปสรรค เกิดความขี้เกียจบ้างเบื่อบ้างไม่ขับบ้างขับไปแล้วง่วงเหงาหาวนอนบ้างขับไปแล้วฟุ้งซ่านใจลอยรถตกรางขับไปแล้วลังเลว่าเส้นทางนี้มันไปแยกที่อุตรดิตถ์ไปอีกทางหนึ่งนะมันจะไปกรุงเทพหรือเปล่าไปถึงทางภาชีมันไปทางอีสานไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ทางแยกมันเยอะสงสัยเพราะไม่เคยขับบางที นักขับใหม่ ดังนั้นเหมือนกันการเจริญสติ ถ้าเราเป็นผู้ใหม่เนี่ยเราก็ต้องศึกษา ว่าสติมีหรือไม่มีขณะนี้สำรวจดู มันมีได้อย่างไร ถูกหรือไม่ ที่มีอยู่ก็ใช่แต่ว่ามีสติอยู่แต่มันถูกหรือไม่เป็นสติของอดีตอนาคตหรือสติของปัจจุบัน แล้วเราจะรู้ได้ไงสติของอดีตอนาคตปัจจุบัน อย่างที่กล่าวมา ถ้าสติของปัจจุบันมันต้องระลึกรู้อยู่ขณะนี้ขณะที่เรายกมืออยู่เนี่ยในอาการทางกายของเราเนี่ยมันมีอาการอย่างไรบ้าง ปวดเมื่อยแสบคันขัดยอกมึนตึงเหน็บ ชาง่วงเหงา ยุงกวนมดกวนอะไรพวกนี้เห็นสิ่งเหล่านี้ชัดไหมเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดก็คอยระลึกอันนี้แหละ แล้วไอ้สิ่งที่มันปรากฏขณะนี้มันเป็นอะไรล่ะที่มันชัดอยู่เนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์ มันทุกข์แล้วทนได้ไหม ไอ้คำว่าสุขไม่ต้องไปถามหามันเลยนะ แต่ในส่วนที่มันไม่ทุกข์ก็มีอยู่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าสุขอย่างเรานั่งมันปวดแค่หลังแค่เอวหัวไม่ได้ปวดนะ ไอ้ตรงนี้จะว่าหัวมันเป็นสุขก็ไม่ใช่ก็หัวมันไม่ปวดคือมันไม่ทุกข์เท่านั้นเองก็ระลึกให้ครบในส่วนที่มันทุกข์ก็มีส่วนที่ไม่ทุกข์ก็มีแต่ส่วนใหญ่เราก็ไประลึกในส่วนที่มันทุกข์อะใช่ไหมส่วนที่มันปวดมันเมื่อยมันเหน็บมันชามันเจ็บมันคันแต่ในส่วนที่ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เหน็บไม่ชาไม่เจ็บไม่คันก็มีอยู่อะ เราทำไมไม่ระลึกมันนะเนี่ยก็ระลึกให้ครบอย่างนั้นนะเวลาเราเดินจงกรม เราก็คอยระลึกที่เท้าที่ขามันขัดมันหนักมันหน่วงมันปวดมันเมื่อยจิตของเราก็ไปจับระลึกแค่นั้นนะแต่ในส่วนอื่นที่มันไม่เจ็บไปปวดไม่เมื่อยเราก็มีอยู่นะแต่เราไม่ค่อยระลึกละ นี่เขาเรียกว่าสัมปชัญญะไม่ทั่วพร้อมขาดสัมปชัญญะเจริญสติแต่ไม่มีสัมปชัญญะความจริงองค์ของธรรมวิจยะเนี่ยกับสัมปชัญญะ ใกล้เคียงกันนะถ้าเราลึกให้ถูกนะสติสัมปชัญญะปัญญาเนี่ยตัวเนี้ยคือธรรมวิจยะนี่จะรวมองค์ของสัมปชัญญะและปัญญาเข้าด้วยกัน ถ้าเราเจริญสติได้ถูกบางคนเจริญสติอยู่ก็ง่วงงับแงบไงมันไม่มีสัมปชัญญะเพราะอะไรเพราะไม่เคยตรวจสอบชัดๆว่าอะไรเป็นอะไรฟังธรรมอยู่ก็ง่วงเพราะมันไม่มีจิตฝักใฝ่ไม่มีฉันทะที่จะฟังอ่ะมันก็เข้าไปสู่นิวรณ์ของมันเอง อย่างนี้คือเราเจริญสติแต่ไม่มีสัมปชัญญะมันเลยช้าถ้าเป็นรถก็โบกี้ที่สองตกรางนะถ้าสมมุติว่าเอาละเมื่อกี้เราพูดถึงว่ารถไฟตกรางไอ้โบกี้ที่หนึ่งมันตกโบกี้อื่นไปไม่ได้แต่ทีนี้ไอ้โบกี้แรกไม่ตกไปตกโบกี้ที่สองที่สามเนี่ยโบกี้แรกไปได้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะอะไรเพราะมันติดกันอยู่ใช่ไหม มันติดกันอยู่ ที่เราจะเห็นว่าเรื่องนี้ละเอียดเนี่ยทำเป็นเล่นไม่ได้นะแต่เนื่องจากว่าเราคุ้นเราชินเราขาดศรัทธาเราขาดความเพียร ฟังแล้วก็เหมือนไม่ได้ฟังวันกี่วันกี่วันก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเรามีศรัทธามีความเพียร ให้ระลึกถึงว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเป็นของใหม่อยู่เสมอเป็นของน่าศึกษาเป็นของน่ารับฟังเป็นของน่าพิจารณาเนี่ยมันจะตื่นตัวนะมันจะไม่เฉยๆในใจของเราจะตื่นตัวพิจารณาลึกลงไปลึกลงไป ไม่นาน ขบวนรถไฟก็ไป เรื่อยๆไอ้ทีนี้ไอ้เหตุสุดวิสัยก็คือ ไอ้รางที่เราวิ่งเนี่ยเราไม่รู้ไอ้ตรงไหนมันหลวมมันหลุดใช่ไหม ถ้าเกิดไอ้ ขโมยผู้ก่อการร้ายมันไปวางระเบิดเอาไว้ตรงไหนเราจะไปรู้ได้ไงนะ ทางปากใต้อ่ะวิ่งไปเรื่องมาอ้าว โดนระเบิดเสร็จแล้วรถไฟก็ไปไม่รอดอีก เนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยเหมือนกันถ้าเปรียบเสมือนการเจริญสติรูปนามเนี่ยเหมือนกับรางรถไฟสองรางให้สติวิ่งไปบนรางรูปนามนี่นะไม่ให้ไปวิ่งรางอื่นนะ ถ้าเมื่อไหร่ว่าไม่ได้กำหนดรูปนามมาเห็นรูปนามเนี่ยเป็นดาวเห็นรูปนามเนี่ยเป็นกูเมื่อไหร่แล้วก็รถตกรางอีกแล้วแม้เหตุปัจจัยสำคัญให้ระลึกในรูปในนามขณะนี้รูปเป็นยังไงมันปวดมันเมื่อยมันเจ็บมันคันรูปแสดงตัวออกมาเป็นอะไรเสมอเป็นทุกขเวทนาเสมอ คอยระลึกอยู่อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกรถไฟอยู่บนรางแต่เมื่อมันแฉลบไปว่าวันนี้กูจะไปที่ไหนดีวะ ฟังอยู่นี่นะกูจะไปทำอะไรตกรางอีกแล้วเพราะมันไม่ได้อยู่ในรูปนามมันออกจากรูปนามปัจจุบันไปแล้ว มันว่ามีกูจะไปอ่ะ มันไม่ได้ว่ารูปนามจะไปอ่ะเหตุปัจจัยมันเปราะบางมากเลยเจริญสติที่ว่ามันก้าวยากเนี่ย บางที ล้อก็ดีฟิตอะไรดีหมดแต่ ดันรางไม่ดีหรือรางดีดันไปเกิดอุบัติเหตุก็โดนก่อการร้าย เห็นไหมหรือบางที ไปถึงทางแยกนะมีนะพอไปถึงทางแยกเนี่ยตามปกติไอ้เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟมันจะสับรางอ่ะใช่ไหมเพื่อให้ไป เส้นนั้นแต่มันดันสับรางไปอีกทางหนึ่งสับรางผิดมันไม่กลับนอกจากไม่ไปทางเส้นนั้นมันตกรางอีกต่างหากนะมันตกร่องของมันเพราะมันสับรางผิดเห็นไหมเหตุปัจจัยที่จะให้มันตก เหตุปัจจัยที่สติของเราหลุดเนี่ยมันเยอะแยะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเขาจึงมีสถานีไงนะเราวิ่งจากสถานีสติ สัมโพชฌงค์สถานีที่สองก็ต้องไปจอดสถานีธรรมวิจยะก็จะไปถึงนู่นก็จะไปถึงปลายทางก็วิ่งถึง7สถานีแต่ละสถานีในสถานีจะเก่งหรือเปล่า จะให้คนจะให้ธงเขียวกลับเป็นให้ธงแดงคนจะให้ธงแดงกลับไปให้ธงเขียวอย่างนี้ก็ไม่ได้ในสถานีก็เกอีก นี่คือเหตุปัจจัยของการเดินทางการเดินทางจิตมันก็ยิ่งมีสถานีเยอะกว่านั้น 84,000 สถานีธรรมะของพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่5สถานี7สถานีที เนี่ยเราไม่รู้สถานีไหนบ้างแยกซอยย่อแยกมันเยอะ ดังนั้นเราต้องเอาตัวปัจจุบันเป็นหลักเอาไว้ นะเมื่อตัวปัจจุบันเป็นหลักชัดเจนแล้วมันก็จะทำให้เรา เห็น ปัจจุบันตลอดอดีตอนาคตที่มันเผลอสติพลาดไปแล้วช่างมันอย่านำมาระลึกผิดบ้างถูกบ้างแต่ถ้าหากว่า อดีตที่ผ่านไปอดีตเมื่อวานนี้อดีตเมื่อคืนนี้อดีตวันก่อนนี้ดันนำมาระลึกอีกทั้งๆที่อยู่ในปัจจุบันแทนที่จะระลึกอยู่ปัจจุบันอะไรกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเอาอดีตมาใคร่ครวญเอ๊ะเราไม่น่าทำอย่างนั้นเอ๊ะเราไม่น่าพูดอย่างนั้นเอ๊ะทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นนะ ปัจจุบันหายไปอีกแล้วไปอยู่ในอดีตอีกแล้ว เนี่ยมันหลุดจากปัจจุบันอีกแล้ว นี่คนขับไม่ดีนะคนขับฟุ้ง ไม่ได้มองทาง ทางคนจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวยังไม่หมุนตามก็ไปตรงตัด โค้งไปเลย นี่เราจะเห็นว่าเหตุปัจจัยที่สติหลุดเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน เราก็ต้องพยายาม ตรงแนวอยู่ในรูปในนามทีเดียวแค่สติหลุดออกจากอารมณ์ปัจจุบันคือหลุดออกจากรูปจากนามเนี่ยปัญหามันก็เยอะแล้วไม่ต้องพูดถึงปัญหาต่อไปไม่ต้องพูดถึงว่าอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมวิบากอะไรไม่ต้องพูดถึงแล้วมันไปเป็นขบวนเลยถ้าหากว่าเพียงแต่รถมันออกจากทางอย่างเดียวแต่ไม่รู้ไปไหนลงเหวลงห้วยเข้าป่าไปไม่รู้ ดังนั้นใน ลักษณะอย่างนี้ก็เรียกองค์ของสัมโพชฌงค์รู้ขบวนการขั้นตอนความเสื่อมความเจริญอุปสรรคความก้าวหน้าของมัน แล้วเราถึงจะ ประคับประคอง ขบวนรถสัมโพชฌงค์ของเราเนี่ยไป อย่างอยู่รอดปลอดภัย แต่ประการสำคัญคืออย่าท้อ ไอ้ตัวท้อนี่คืออะไรไอ้ตัวท้อนี่ไม่ใช่คนขับขี้เกียจนะ ในขบวนรถนั่นเองอ่ะมันก็มีปัญหามีเชื้อเพลิงใช่ไหมล่ะไหนจะน้ำมันเครื่องไหนจะน้ำมันเชื้อเพลิงไหนจะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเนี่ย ก็เหมือนนึกว่าในองค์ประกอบที่เราเดินเนี่ยนะมันเบื่อมันท้อขึ้นมาก็เหมือนพลัง หรือองค์ประกอบในขบวนรถมันมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่ง ก็ต้องคอยซ่อมแซมอยู่เรื่อยคอยปรับอยู่เรื่อยความท้อความเบื่อเนี่ยเดี๋ยวมันท้อเดี๋ยวมันเบื่อเดี๋ยวมันอยากคอยปรับ ปรับให้กำลังใจตัวเองปรับตรงนู้นตรงนี้ ในรายละเอียดของ ตัวรูปตัวนามเองก็มีปัญหา นะตัวรูปเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ ตัวนามคือตัวอารมณ์ต่างๆเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอย่างโน้นอย่างเดียวท้อเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวท้อถอยเดี๋ยวปฏิฆะหงุดหงิดเดี๋ยวชอบคนนั้นเดี๋ยวไม่ชอบคนนี้ เหตุปัจจัยที่จะทำให้ท้อมันก็เยอะ เราก็ไม่ใช่มาแต่โดดๆเดี่ยวๆดาวๆเกิดมาเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เรามีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียมีผัวมีสามีภรรยามีพี่มีน้องผ่านมา และแต่ละองค์ประกอบนี้ทำให้เราระลึกทำให้เราคิดเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นได้ทั้งนั้นนะถ้าเราเผลอคนนั้นมันจะเป็นอย่างนี้คนนี้มันจะเป็นอย่างนั้น คอยระลึกคอยคิดคอยปรุงแต่เรื่องนั้นนี่คือองค์ประกอบของขบวนที่จะทำให้สติสัมโพชฌงค์มันตกรางได้ไม่ยากถ้าเราไม่มั่นคงต่อปัจจุบันจริงๆนะเพราะฉะนั้นมาถึงบอกว่าให้ถือโอกาสจริงๆในช่วงที่เราทำอะไรเนี่ยถือโอกาสกำหนดสติปัจจุบันชัดๆไม่ใช่มานั่งชัดตอนที่มานั่งศาลาไม่ใช่ตอนที่ทำอะไรเนี่ยล้างถ้วยล้างชามซักผ้า ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูปฏิสัมพันธ์ติดต่อกับผู้อื่นเนี่ยจะทำไงให้มันสติอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยโดยเฉพาะเวลาไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นคือไปพูดไปติดต่อไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ประคองได้ยากมากเลยโดยเฉพาะคนบ้านเราเนี่ยเห็นหน้ากันก็เฉยไม่ได้ต้องพูดอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่พูดเห็นหน้ากันไม่พูดถือว่าปกติไม่รู้ในใจเขามีอะไรเขาคิดยังไงกับเราบ้างต้องได้พูดกัน 2-3 คำถือว่าปกติ อันนี้ก็เป็นอุปสรรค นะ เราก็ฝึกอุเบกขาสัมโพชฌงค์บ้างฝึกวางเฉยบ้างเห็นหน้ากันก็เฉยๆยิ้มให้กันนิดหน่อยก็โอเคแล้วใช้รอยยิ้มทักทายถ้าไม่จำเป็นพูดก็ไม่ต้องพูด แต่ถ้าเราไม่ยิ้มเขาก็เรามีปัญหาเยอะใช่ไหม เรามีปัญหาแต่ถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นต้องพูดก็พูดไปไม่ว่ากัน แต่พูดเท่าที่จำเป็นหมดความจำเป็นเฉยให้รู้จัก รักษารู้จักเสียดาย สมาธิสติอุเบกขาที่เราสั่งสมเอาไว้บ้าง ถ้าเราไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักเสียดายเนี่ยโอ้เราจะทำสักเท่าไหร่มันถึงจะพอได้มาก็จ่ายได้มาก็จ่ายได้มาก็จ่ายเห็นหน้าใครก็จ่ายลูกเดียว เรื่องนี้ยายมุนทำใจยากหน่อยนะ เห็นหน้าเพื่อนแล้วก็จ่ายลูกเดียว สนทนาธรรมตรงนี้ก็ไปสนทนาธรรมตรงนั้นต่อมันเมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีเนี่ยมันก็ออกหมดนะทำใจยากงั้นโอ้ขบวนรถไฟนี่เมื่อไหร่เนาะมันจะถึงปลายทางนี่เนาะว่ามันจะไปกองอยู่ไม่ถึงสักที พอรถขบวนนี้ติดเอาคนขบวนมาข้างหลังไปไม่ได้แล้วอันนี้มันติดรางอยู่นะ จำเป็นในรถคันอื่นก็ได้มางัดออกรถขบวนอื่นก็จะแล่นไปได้ ก็หมายความว่า เรา ทำให้คนใดคนหนึ่งติดอารมณ์เขาก็ไปไม่ได้เขาก็ติดอารมณ์กับเรานี่ก็เรียกว่าทำให้เราตกหลังคนอื่นก็ตกไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นพยายามหน่อยนะ พยายามหน่อยไอ้สิ่งที่จะมาพูดไปมันมีความหมายมากนะมันไม่มีใครมานั่งพูดให้ฟังขนาดนี้แล้วนะแต่ถ้าหากว่าเราไม่เอาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่มาก็ทำหน้าที่ไปอย่างนี้แหละเพื่อให้กำลังใจนะถ้าหลายคนที่จะมาอย่างนี้มันมายากมาแล้วก็ช่วยกันเต็มที่เต็มความสามารถนะไม่ได้ คิดอะไรว่าโอ้ก็จะมาได้นะต้องทิ้งลูกทิ้งหลานทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งภารกิจการงานอย่างกำนันดาก็ยิ่งภารกิจเยอะก็อุตส่าห์มาจนได้เนี่ยก็เห็นคุณค่าเห็นเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มาจะบอกจะชี้ในหน้าที่ก็จะมาบอกได้เต็มที่เลยนะแต่ในส่วนของโยมจะไปทำได้แค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราเราจะเสียดายกับเวลาที่เราผ่านไปโดยไม่มีสติหรือเปล่าเราจะเสียดายกับเวลาที่ผ่านไปด้วยการไป นั่งพูดกับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเรารู้สึกเสียดายเวลานั้นหรือเปล่าเนี่ยมันหน้าที่ของเรานะจะให้อาตมาไปจ้ำจี้จ้ำไชไปบอกทุกเรื่องมันไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับไอ้ศรัทธาและปัญญาของเราด้วยแต่ศรัทธาปัญญาของเราไม่แก่กล้าเนี่ยโอ้เราก็เป็นนักการค้าที่ขาดทุนอยู่เรื่อยว่างั้นเถอะ นะแล้วมันจะก้าวหน้าอย่างไรนะถ้าเราลงทุนไปตั้งเยอะลงทุนทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งการทิ้งงานลงทุนค่ารถค่าลาลงทุนเวลาที่เสียไปลงทุนทั้งนั้นนะ นี่ถ้าหากว่าเราไม่ได้สติเป็นน้ำเป็นเนื้อไม่ได้ปัญญาเป็น หลักเป็นฐานเนี่ยมันจะคุ้มทุนหรือเปล่าต้องคำนึงถึงนะแล้วก็คอยสำรวมระวังไปเรื่อยๆนี่แหละคือการหากำไรละอันไหนไม่ควรจ่ายก็อย่าจ่าย อันไหนไม่ควรพูดก็อย่าพูดอันไหนไม่ควรคุยก็อย่าคุย อันไหนไม่ควรเสียเวลาก็อย่าเสียเวลากับมันเจริญสตินั่งตรงไหนเอาตรงนั้นนะแล้วจะไปย่างแต่ละก้าวเดินแต่ละทีเนี่ยต้อง ให้สติได้แต่ละก้าวแต่ละนั่นไปจะหยิบจะยื่นมือไปตรงไหนเนี่ยคอยระลึกให้ชัดๆเสียก่อนไม่งั้นมันจะขาดทุนนะ